วันนี้ <coughs> มาแบบไวๆเดี๋ยวเราจะไปนอนแล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราต้องเก็บของก็เลยแวะมาไลฟ์ก่อน เดี๋ยวเราขอแชร์ไลฟ์แล้วก่อน อิ่มคืออาบน้ำเตรียมนอนแล้วนะคะ เพราะที่นี่เที่ยงคืน5 นาทีแล้ว แต่ว่า มันต้องเก็บของอยู่แล้วไง ก็เลย เก็บของที่ซื้อมาก็เลยแวะมาไลฟ์ก่อน เมื่อวานได้ดูพระจันทร์สีแดงไหม ที่ญี่ปุ่นไม่รู้คนอื่นเห็นหรือเปล่านะแต่เราจังหวะที่เราไปดูอะมันไม่เห็น แต่เราเห็น จังหวะที่เราไปดูอะไม่เห็น แต่ว่าเราเห็นเป็นพระจันทร์ที่มีเมฆบังอะเห็น เป็นแบบพระจันทร์ที่มีเงาแล้วมี <coughs> เป็นพระจันทร์แล้วก็มีเงาดำๆบังพระจันทร์อ่ะอันนั้นน่ะเห็น ไม่รู้เขาเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่าอะไรนะแต่ว่าประมาณนั้นคร่าวๆมาวันนี้เราไปออกไปข้างนอกนะคะ ขับรถไปคนเดียว ไปจากบ้านประมาณ 40 นาทีแหละ แล้วก็ คือตั้งใจจะไปร้าน Second Hand Second Hand ชื่อร้านว่า Second Street Second ที่แปลว่า2 Street ที่แปลว่าถนนนะ ถนนที่2เนี่ยคือเป็นร้านขายของใช้แล้วจะเรียกว่าของมือสอง reuse second hand อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นของ ก็คือขายตั้งแต่เสื้อผ้าขายตั้งแต่เสื้อผ้าที่เคยใช้ผ่านการใช้งานเคยมีเจ้าของแล้วไปจนถึงของเล่นเด็กคือมีหมดเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬา เครื่องใช้ไฟฟ้ารองเท้ากระเป๋าของเล่นเด็กอะไรเงี้ยซึ่งก็จะคล้ายๆ Book Off ถ้าใครเคยไป Book Off ก็จะคล้ายๆกันซึ่งแต่ Book Off เนี่ยเขาก็จะมีหนังสือขายด้วยแต่ Second Street เนี่ยเขาก็จะเน้น Second Street ก็จะเน้นของแฟชั่นเสื้อผ้าเอยอะไรเอยซึ่งวันเนี้ยเราจะเน้นของเด็กของใช้เด็กหมดเลยนะคะ เพราะว่าร้านที่เราไปสาขาที่เราไปเนี่ยมีของเล่นของใช้เด็กรถเข็นเด็กแบบคือจุใจอ่ะเรียกได้ว่าคือมันเป็นแหล่ง อยู่ตรงถ้าใครอยากจะไปตามรอยก็ไปได้นะแต่ว่า ต้องขับรถเองอาจจะถึงจะง่ายกว่า ซูเปอร์ Second Street สาขาชิบะนิวทาวน์นะคะชิบะนิวทาวน์อยู่ในมันจะเป็นเหมือนอยู่ใน community mall นั่นแหละ แนะนำใครที่แบบขับรถเที่ยวขับรถอะไรเงี้ย ขับรถเที่ยวแล้วอยู่ใกล้ๆสมมติวันคือลงที่นาริตะอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เช่ารถจากนาริตะเงี้ยลองไปแวะดูได้เพราะว่ามันอยู่เส้นที่สามารถขับจากนาริตะมาได้เหมือนกันก่อนจะเข้าเมือง ก่อนที่แบบจะเข้าไปผ่านโตเกียวหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ใครที่ต้องการเสื้อผ้าเด็กของใช้เด็ก ของเล่น รถเข็นอะไรเงี้ย แนะนำ มา ชิ้นแรกเลยอันนี้คือ ของเล่นเสริม พัฒนาการนะคะเราไม่รู้ว่าราคาเต็มมันเท่าไหร่นะแต่เราได้มาที่เรา search อ่ะอันนี้มันมียี่ห้อไหม คือ อีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบเกี่ยวกับอยู่ที่นี่ก็คือคนญี่ปุ่นส่วนมากค่ะเขาจะใช้ของและรักษาสภาพของดูอันเนี้ยเก็บไว้ทั้งกล่องอ่ะ เขาใช้แล้วเขาก็รักษาสภาพมันดีแล้วก็คือสามารถเอามาขายต่อได้ มีถุงมีรูอะไรเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยร้านเอามาขายในราคา700เยนนะคะ รวม tax แล้วก็770เยนซึ่งจะบอกว่าร้าน Second Street กับ Book Off เนี่ย หลายๆสาขาทำ tax refund ได้นะมันก็คือนักท่องเที่ยวช็อปได้ สายที่ชอบเสื้อผ้าวินเทจของวินเทจรองเท้ากระเป๋าวินเทจสวัสดีค่ะรองเท้ากระเป๋าวินเทจเนี่ย ไปดูได้แนะนำคือไม่ต้องสาขานี้ก็ได้สาขาไหนก็ได้ ไปเที่ยวมันมีทุกเมืองมันมีแทบทุกเมือง Second Street หรือ Book Off เลยค่ะแต่ถ้าใครเน้นไปแบบทางเสื้อผ้าทางแฟชั่นหน่อยก็จะแนะนำ Second Street แต่ถ้าเน้นของใช้หนังสือการ์ตูนของสะสมก็ไป Book Off แต่ไปได้ทั้งสองที่ คือว่าเราอะช่วง3เดือน4เดือนแรกเนี่ยเรากำหนดช่วงจนถึงสงกรานต์นะคะ ใช่ค่ะไม่ค่อยมีคนดูค่ะเพราะว่าช่องคนติดตามน้อย ก็ ไม่มีคนดูแต่ก็ไลฟ์นะคะเพราะว่าชอบไลฟ์ <laughs> ชอบคุยคนเดียว ก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือช่วงที่ลูกเราจะอายุ3-4เดือนแรกเนี่ยเขาจะอยู่ที่ไทย ลูกที่จะคลอดสิ้นเดือนธันวานะคะช่วงคริสต์มาสธันวาปีเนี้ย จะอยู่ที่ไทยเลี้ยงที่ไทยจนถึงสงกรานต์ฉะนั้นเราก็เลยอยากจะหา ของเล่นที่ส่งเสริมพัฒนาการ tummy time tummy time ก็คือ ช่วงเวลาที่เด็กเขาจะคว่ำหงายแล้วก็เล่นขอบคุณค่ะ คว่ำหงายเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะส่งเสริมเซนส์ประสาทสัมผัสของเขาแหละแล้วก็ กระดูก กล้ามเนื้อมัดใหญ่หลังคออะไรของเขาอะไรเงี้ย มันก็จะเนี่ย มันก็จะเหมือนจิม มันจะออกมาเป็นแบบนี้ ใช้เล่นได้แบบนี้แล้วก็มีกระจกเพื่อให้เขาเห็นตัวเองนะคะ เห็นแล้วก็เหมือนเอี้ยวคอเอี้ยวอะไรเงี้ย ซึ่งของพวกเนี้ยถ้าเราใช้เสร็จแล้วอะเราก็กะว่าจะไม่ขนกลับ ก็คงจะปล่อยต่อที่ไทยหรือไม่ก็ให้คนที่เขาจะใช้ต่อได้ นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุยคนเดียวชินแล้วค่ะ อารมณ์ไม่ค้า <laughs> อันนี้ถูกมากจริงๆนะคะ ใครที่อยากจะหาของเล่นให้ลูกลองไปดูนะ Second Street เวลามาเที่ยวญี่ปุ่น เป็นอีกหนึ่งที่ที่หาที่แบบร้านที่เขาใหญ่ๆอ่ะ นี่แค่770 เยนนะ ซึ่งราคาเต็มอ่ะ เราว่าน่าจะเป็นหลัก 2-3 พัน เราไปเดิน Toys R Us อย่างนี้ก็ 3,000 เยน เป็นของใช้ต่อนะคะ โอ้ย อันนี้เราภูมิใจ นำเสนอมาก คือว่าเราอ่ะ เป็นพี่เลี้ยงเด็กฟรีแลนซ์ตามบ้านใช่ไหม ไปเลี้ยงเด็กตามบ้านแล้ว หลายๆบ้านอ่ะ เขาจะมีตัวนี้ ถ้าเป็นเด็กอ่อนช่วงที่ยังต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สอยู่แบบช่วงปีแรกอะไรเงี้ย เรามาลองแกะดูดีไหม ตัวนี้คือ ที่วอร์ม นะ เคยเจอ ขออนุญาตแกะ โอ้ย ที่วอร์มทิชชู่เปียก คือทิชชู่เปียก เวลาเราเอามาเช็ดก้นเด็กอะไรเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะเด็กเด็กผู้หญิงอ่ะ ที่เราจากประสบการณ์ที่เราไปเลี้ยงมานะ ถ้าทิชชู่เปียกมันจะเย็นใช่ไหม มันเย็นมันเปียก ถ้ามันเย็นมันเปียก แล้วเราเช็ดปาดเข้าไปเนี่ย น้องฉี่ใส่จ้า เพราะด้วยความที่อุณหภูมิของทิชชู่เปียกมันเย็นไง แล้วบางทีเด็กก็จะไม่สบายตัวแล้วจะร้อง เราก็เลย คิดมาตลอดว่าเฮ้ย ไอเทมนี้มันเจ๋งว่ะ สำหรับคนมีลูกที่ต้องแบบเช็ด ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดก้นให้เด็กอ่ะ แล้วเราก็ไปดู คือราคามือหนึ่งอ่ะ มันก็อยู่ที่ 4-5 พันเยนแหละ อยู่เครื่องที่พันหน่อยๆแหละ อะไรเงี้ย แต่ว่า เราไปเจอเครื่องเนี้ย มันมีค่ะ มันมีวางร้าน ซูเปอร์ Second Street ร้านเดียวกันนะคะ มีวางหลายหลายเครื่องมาก เครื่องเนี้ยกล่องพร้อมเลย เราไม่รู้ทำไม 330 เยน แน่ I got this คุยกับพ่อบ้าน 330 เยน Wet tissue warmer for ข้าวเหนียว แล้วมันก็ใหม่ อันนี้เป็นของคอมบินะคะ ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวสักทีเดียวค่ะ สามีนั่งอยู่ข้างๆมองไม่เห็น อ๋อ มันมีกล่องแต่เขาไม่ได้ห่อข้างในมาแล้วนะนี่ วิธีใช้ก็ง่ายๆ แล้วดูดิ มีพร้อมขายต่อ มีคู่มืออะไรมาครบหมด วิธีใช้ก็เราเพียงแค่ ใส่นี่นะคะ ทิชชู่เปียกอะ กดมันลงไป กดมันลงไป แล้วเราก็ปิด แล้วเราก็เสียบปลั๊ก warm แค่นั้นเลย แล้วเวลาจะหยิบทิชชู่เปียกใช้ เราก็กดฝาเปิด แล้วเราก็ดึงทิชชู่เปียกออกมา แค่นั้นเลย ซึ่งเราว่าถ้าคนที่แบบ อันเนี้ยเราว่าไปประยุกต์ใช้ได้นะ ไปประยุกต์ใช้ได้สำหรับคนไหนที่แบบ ต้องใช้ทิชชู่เปียกอยู่แล้ว แล้วต้องการทิชชู่อุ่นๆอะไรเงี้ย ไปประยุกต์ใช้ได้ คือมันไม่จำเป็นแต่ถ้าราคา 300 เยนมีก็ได้ไง 300 เยนก็ 70 บาท ไอ้เครื่องเนี้ย 70 บาท บ้าไปแล้ว แล้วมันก็สามารถพกพา ได้นะคะ นี่ของคอมบิ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีใช้อยู่ เปิด แล้วก็เสียบปลั๊ก เปิด ใส่ทิชชู่เปียกลงไปนะคะ เสียบปลั๊กให้มัน warm พอมัน <coughs> ได้ที่แล้วก็หยิบออกมาใช้ได้ 300 เยน ก็คือซื้อมาพังใช้ไม่ได้ยังไม่เสียดายเลย <laughs> ยังไม่ถึง100 บาทเลยอ่ะ ต้องเปลืองกว่าของเล่นจีนอีก <laughs> นะคะ ต่อไปเป็นโหมด ยังอยู่โหมดเด็กอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วที่เป็นแบบของใช้ที่ไม่ใช่เสื้อผ้า เป็นเปลอุ้มเด็ก ยี่ห้อ คอนนี่ อันเนี้ยในเว็บถ้าเป็นของใหม่ก็แพงเหมือนกัน ก็หลัก อันนี้ 770 เยน เราจะเปิด ให้ดูว่าถ้าเป็นของใหม่ มันราคาเท่าไหร่นะ เริ่มเหนียวตัวแล้วเนี่ย เพิ่งอาบน้ำเลยนะเนี่ย คอนนี่ ถ้าเป็นใน Amazon ญี่ปุ่นนะขายอยู่ที่ 2,880 เยน เป็นประมาณนี้ ซึ่ง ร้านเนี่ยมีแขวนอยู่ 4-5 ถุงเลย 770 เยนนะคะ คือเราอ่ะมีเป้อุ้มเด็ก 3 อันแล้วนะ <laughs> เอ้ยมีอยู่แล้ว 2 อันของ จับเออโก้สักอย่าง ERGU เอ้ย ERGO ซึ่งอันนั้นน่ะมันจะเป็นแบบเป้แบบสะพายล็อกแล้วคือมันเป็นแบบคือมันจะไม่ใช่ผ้าแบบนี้ค่ะเรามีแบบเป้ที่เป็นเป้เป้เลยแล้วเรารู้สึกว่า อยากมีแบบผ้าด้วยเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่า คือสัมผัสมันจะนุ่มกว่า แล้วก็มันสามารถเด็กแบบเด็กแรกเกิดแบบช่วงเดือนแรกอะไรเงี้ยถ้าเรา อุ้มเขาอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเราทำนั่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยถ้าต้องอุ้มจริงๆอ่ะ มันก็จะ สะดวกกว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีใช้ที่หลังเพราะว่า มันออกมาประมาณนี้ อันนี้ เราเลือกรุ่นที่ปรับได้นะคะเนี่ยมันจะปรับมันมี2อัน มีแบบนี้これは baby carrier よนี่นะ 770 yen baby carrier the fabric one มันจะปรับ หลังตรงนี้ได้ มันก็จะเหมาะกับอันนี้อยู่ข้างหลังนะคะใส่แล้วจะอยู่ประมาณนี้ สมมุติก่อนนะสมมุติ จะประมาณนี้ สมมุติเฉยๆไม่รู้ถูกหรือผิดนะ เหมือนตะเบงมาหน่อยๆแหละ ก็จะใช้ได้ตั้งแต่เด็ก น้ำหนักตั้งแต่ แรกเกิดอะ3 โลครึ่งมั้ง ก็อ่านอยู่3 โล 6จนถึง20 โลนะคะ ก็คือใช้ได้ยาวๆเลย20 โลก็เกินขวบอ่ะ ถ้ายังต้องอุ้มอยู่เพราะมันมีแบบที่รัดอันนี้ก็คือจะเข้าเอว ประมาณนั้นแต่ต้องซักก่อนนะ คือพวกร้านมือสองพวกเนี้ยเวลาเขารับของมาเขาเอาไปซักเอาไปคลีนอยู่แล้วนะคะก่อนที่จะมาวางที่ร้านเขาแต่ว่าฆ่าเชื้ออะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันก็วางอยู่ที่ร้านไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วไง ก่อนที่เราจะมาใช้เราต้องไป แต่ต้องหาวิธีทำความสะอาดในของเล่นเหมือนกัน มันเป็นผ้านะมันน่าจะแยกซักได้อยู่ อาจจะแบบฉีดสเปรย์เอาอะไรอย่างนี้ อย่างนี้เราก็จะเอากลับไทยเหมือนกัน เอาไปซัก แล้วดีเดี๋ยวมันสะดวกมากเห็นปะ มันมาในถุงแบบอย่างเงี้ย เราก็พกใส่กระเป๋าไปได้เลย จิบน้ำนิดนึงนะคะ นอกจากซื้อของมา เอาไปดูหนังมาด้วย หนังชื่อเรื่องว่า Freakier Friday เป็นหนังของดิสนีย์หนังฝรั่งนะคะ นางเอกก็คือลินเซโลฮาน ซึ่งหนังเรื่องเนี้ย ถ้าใครโตมากับ romantic comedy หรือโตมากับดิสนีย์อย่าง เราก็จะรู้จักและดูเวอร์ชันแรกมาแล้วเมื่อ 20 ปีที่แล้ว คือหนังเก็บครบบรรยากาศ <coughs> เดิมๆไว้หมดเลยนะ แล้วก็คือพล็อตหนังอ่ะมันพล็อตถ้าพล็อตหนังเข้าใจ ถ้าพล็อตหนังสนุกให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่า คนสี่คน แม่ ยาย แล้วก็ลูกอีกสองคนเนี่ยสี่คนเนี่ยสลับร่างกัน แต่สลับเป็นคู่ๆนะ แม่สลับกับลูกตัวเอง เอาคนที่เป็นยายสลับกับหลานอีกคนหนึ่งสลับเป็นคู่ๆแล้วก็ ต้องหาทางฟันฝ่าอุปสรรคเข้าใจซึ่งกันและกันถึงจะสลับร่างคืน แต่มันเป็น romantic comedy ไงมันจะออกแบบตลกน่ารักเป็นหนังแบบ pop culture อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง เราดูแล้วก็รู้สึกว่าคือสมัยเนี้ยมันหาดูหนังที่เป็นกลิ่น romantic comedy เหมือน10 ปีที่แล้วแบบ10 ปีที่แล้วไปแล้วอ่ะมันหายากแบบไว้มันไม่เหมือนกันพอมาดูเรื่องนี้ก็ มันได้อารมณ์แบบมันได้ feel เดิมกลับมา ก็ ชอบดูแล้วชอบสนุกนะคะ Can you pass me the receipt? Is that book of Second Street receipt? ให้ขอดู อ่ะ อันนี้เป็นเสื้อของ Uniqlo นะคะ เราซื้อให้ตัวเองใส่แหละ แต่ว่าคิดว่าถ้าใส่เสร็จแล้ว ถ้าไม่ใส่แล้ว พ่อบ้านน่าจะใส่ได้ต่อ แต่พ่อบ้านจะใส่ก็ไม่รู้อะ <coughs> เพราะมันเป็นออกผู้หญิงหน่อย คือช่วงเนี้ยเราท้องใช่ไหม เราก็ต้องซื้อ ใหญ่หน่อย ก็จะใส่เป็น เดทได้ ใส่แบบออกนอกบ้านได้สบายๆอะไรเงี้ย เพราะ ตอนนี้6 เดือนนะคะแล้วมันจะใหญ่ขึ้นอีก อันเนี้ย คือ เป็นร้านมือสองที่เหมือนร้านค้าปกติเลยมีเซลล์ มีเซลล์ ปกติแล้วถ้าขายของมือสองแล้วมันไม่น่าจะมีเซลล์มีอะไรแล้วใช่ไหมแต่เนี้ย Second Street หรือ Book Pop เนี่ยเขาก็จะมีเซลล์นะคะ อย่างเนี้ย ราคาเต็มของเขาคือ 990 เยน 900 เยนยังไม่รวม tax เซลล์ 50% เราได้ตัวนี้ Uniqlo มาแค่ 450 เยน ตัวละไม่ถึง ร้อย 450 เยนบวก tax อีก 450 เยนบวก tax 10% ตัวละ108 บาท ก็คือราคาพอๆกับ เสื้อมือสองบ้านเราเลย แต่คุณภาพดีเหมือนใหม่ แค่ต้องเอาไปซักแล้วไม่มีป้ายใหม่ แค่นั้นเองอะ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะ มันแค่ผ่านการใส่มาแล้วเฉยๆ มันก็มีคนที่เขาแบบไม่ซื้อเนาะ ไม่ซื้อไม่ใช้ของมือสองไม่อะไรเงี้ย คือตอนแรก คือด้วยความ คือเราตอนที่เราอยู่ไทยอ่ะ เราก็ซื้อเสื้อผ้า คือเราเป็นคนชอบเสื้อผ้าวินเทจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนอยู่ไทยเนี่ย ก็แบบซื้อเสื้อผ้าวินเทจบ้าง ใส่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ คือเป็นคนชอบใส่ชุดเดรสไง สมัยแบบเลข20กว่าๆอะไรเงี้ย ตอนนี้33 <laughs> ก่อนนี้30ตอนนี้เลข3แล้ว สมัยที่แบบว่าทำงานเป็นสาวออฟฟิศก็ชอบแบบซื้อเดรสซื้อชุดวินเทจมาใส่ ก็เลยจะคุ้นเคยกับ ร้าน ใช้ร้าน จะเรียกว่าของเคยมีเจ้าของแล้วกัน เพราะ บางชิ้นน่ะ บางชิ้นนะ ไม่ใช่บางชิ้นนี่แหละ บางชิ้น มันใหม่ มันยังมีป้ายอยู่เลย คือเหมือน <coughs> เขาไม่เคยใส่แต่แค่เคยมีเจ้าของเฉยๆ อย่างเสื้อผ้าเราเนี้ย บางชิ้น เราซื้อมาเราใส่ ตอนลองอ่ะใส่ได้ แต่พอจะใส่จริงใส่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย เรามาขายก็มี แบบไม่ได้ใส่เลยก็มีเหมือนกันค่ะ ที่ญี่ปุ่นก็ทั้ง Second Street ทั้ง Book Off เนี่ยเหมือนกัน เสื้อผ้าถ้าหาดีๆก็จะเจอเสื้อผ้าที่ยังมีป้ายเดิมของเขาอยู่เลย ยังมีแท็กเดิมของเขาอยู่เลย มาหมดเสื้อผ้าเด็กกันบ้าง เอาจริงๆ เสื้อผ้าเด็กอ่อนที่เนี่ย ลดราคาน้อยมาก คือแบบมันเหมือนแบบยิ่งแบบเด็กวัย3เดือนแรกอะ ลดราคาน้อยมาก คือเหมือนแบบว่า จำเป็นอะเหมือนแบบว่าพ่อแม่ก็ต้องซื้ออยู่แล้วใช่ไหม เสื้อผ้าเป็นปัจจัยสี่ เหมือนไอ้3เดือนแรกเนี่ย ยังไงพ่อแม่ก็ต้องทุ่มทุนซื้อ ก็เลยแบบ เราก็เลยแบบว่า มานับตัวแรก อันนี้คือเขาก็จะมีคือส่วนมากถ้าเป็น น่ารักไหม ลูกเราเป็นผู้หญิงนะคะ ซาวท่านจะซาวมาแล้วเป็นผู้หญิง ต่อมาก็จะเป็น bodysuit ซึ่งถ้าซื้อ Uniqlo เนี่ย มันก็จะ ตัวละตกละประมาณ500เยน แต่นี้เราได้มา330 เราซื้อมา330เยน 60 เซนก็จะประมาณ3เดือน เราก็จะ คือเราจะ ต้องการหลีกเลี่ยงจะไม่ซื้อไซส์ newborn แบบ50เซนอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันใส่ได้แป๊บเดียว ก็เลยจะซื้อ60 70 ประมาณเนี้ยก็จะเป็นไซส์3เดือน พอถ้า80ก็จะเป็น6เดือนแล้ว 6เดือนหรือขวบนึงละ Do you want underwear? ฮะ
Mm.
ขออนุญาต แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว น่ารักไหม นี่ แต่มีปัญหาตรงติดเป้านี่แหละ ติดถูกติดผิด อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปซักเหมือนกันนะคะ ไปซักที่ไทยทีเดียว มันไม่เหม็นนะ ไม่มีกลิ่นแบบ แต่มันก็มีฝุ่นมีอะไรแหละ เอ๊ะ かわいいでしょ เอ๊ะ 330 เยน ก็60-70 บาท ตัดป้ายออกนะ ระหว่างที่เราหาเสื้อผ้า ก็หาไปจามไปเหมือนกัน เอ้า ไปไหนแล้ววะ อันนี้เดี๋ยวจะพับ ใส่ถุงกลับไทยนะคะ เดี๋ยวไปซักที่หลัง ตัวที่หนึ่ง พับไงดีล่ะ ชุดแบบน้องน้อยมาก ตัวที่สอง เหมือนเสื้อยืด <coughs> บ้าง <coughs> อันนี้ก็ 330 เยนนะคะ มันเป็นราคาต่ำสุดที่เราจะหาได้แหละ 330 เยน ใน ที่น่ารักไหมไซส์เดียวกัน ไซส์ 3 เดือนเหมือนกัน 60 จะ 3 เดือน 80 จะประมาณ 6 เดือน ที่ 300 เยนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปพับอีกรอบหนึ่ง เอากลับไทยไปให้ยายซัก แล้วก็ เราเคยอยากทำพวกนี้เป็นธุรกิจเหมือนกันนะ จริงๆก็มีเคยทำบ้างแหละ รับหิ้วรับอะไรเงี้ย <coughs> แต่ว่าฐานคนตามคนอะไรไม่ได้เยอะไง ก็จะมีแต่ พี่ป้าน้าอาที่รู้จักกันแหละที่ฝากหิ้ว ก็ใครอยาก pre-order เชิญได้นะคะ อันนี้ก็น่ารักเห็นไหมอันนี้เท่าไหร่ เหมือนกัน330เยนนะคะ ไซส์เดียวกัน วิ่ง Made in India ด้วย Primark Care เอ้ かわいいでしょ ถ้าออกมามีจู่นี่ฮาเลยนะใส่เสื้อพวกเนี้ย หมอบอกว่าผู้หญิงนะคะหมอบอกว่า ไม่มีแท่งจูน่าจะผู้หญิงนะคะคิดว่าเป็นผู้หญิงแหละ หมอพูดงี้ คือหมอที่นี่เขาก็แบบ เขาก็จะไม่พูดไงว่าแบบเพราะมันไม่ได้ 100% เราไม่ได้ตรวจนิฟไม่ได้ตรวจอะไรพวกเนี้ยนะคะ เออ มันก็เลยแบบไม่ได้ 100% ว่าเอ้ยมันผู้หญิงแน่แต่ว่าอัลตราซาวด์มันก็ประมาณ 80% แล้วล่ะ เพราะถ้าเป็นผู้ชายจะเห็นเพื่อนอย่างเพื่อนเราอะท้องลูกผู้ชายเพื่อนเรา เห็นว่าเป็นเด็กผู้ชายตั้งแต่12สัปดาห์อายุครรภ์12สัปดาห์ เราที่เรารู้ว่าเป็นเด็กผู้หญิงตั้งแต่เราเริ่มท้องเหมือนกันมันรู้สึกได้ว่าเป็นผู้หญิง แล้วพอ12สัปดาห์ก็ยังไม่เห็นว่าหญิงหรือชาย16สัปดาห์ก็ยังไม่เห็นเพิ่งมาเห็นตอนประมาณ20สัปดาห์ว่าเป็นผู้หญิง เราถึงมั่นใจว่าผู้หญิงแน่ๆเพราะว่า เห็นช้ามากกว่าจะได้เห็น นี่น่ารักนะ Made in India เลยเนี่ย คงเป็นของ Primark Primark เป็นห้างอังกฤษปะ เราเองเราก็เคยเอาเสื้อผ้าร้านพวกนี้นอกจากที่เขาขายแล้วเขารับซื้อด้วยนะคะร้านขายของมือสองเนี่ยเขารับซื้อด้วยเราก็เอาไปขายประจำราคาต่ำสุดที่ขายได้ส่วนมากก็เยนเดียวเขาซื้อเสื้อผ้าพวกเราไปเนี่ยแค่เยนเดียวแล้วเขาก็ไปขาย เริ่มจาก300เยน <laughs> คิดดูเลยกัน บางตัวเขาก็อาจจะไม่ได้ขายด้วยซ้ำเขาแบบส่งไปประเทศอื่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ อันนี้ก็น่ารักอันนี้คือมันออกบอยๆมันออกแมนๆแหละแต่ว่ามันน่ารักเราก็เลยซื้อมา330เยน Is this one look like a boy? มันน่ารักนะเราก็เลยซื้อมา นี่ตัวสุดท้ายแล้วหมดแล้วค่ะ ร้านมือสองร้าน Second Street หมดไป เราใช้ไป 3,685 เยน ได้ของมา 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ของมา 8 ชิ้น ของที่ราคาแพงสุดที่ได้ก็คือ770เยน คือของเล่นแล้วก็เป้อุ้มเด็ก ของเล่นแล้วก็เป้อุ้มเด็ก ลามิเต้ ไปนอนกันค่ะ มาเร็วไปเร็ว คืนนี้ก็ หมดแล้วหมดแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย คือไม่ได้นับนะว่าซื้อมาเท่าไหร่ ก็คือเห็นอันไหนชอบก็หยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ ก็ หวังว่าจะกลับมาใหม่นะคะ <laughs> ในการไลฟ์ครั้งหน้า เดี๋ยว พรุ่งนี้ที่ไทยฝนตกไหมบ้านเราอยู่พัทยาพ่อกับแม่บอกว่า ฝนตกฝนบุก ญี่ปุ่นวันนี้ไม่ตกแต่พรุ่งนี้จะตก มันร้อนจนเบื่อแล้วอะเลิกร้อนสักทีเถอะ หมดฤดูร้อนได้แล้ว ลากันไปด้วยเสื้อน้องน้อยตัวนี้ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ